สวัสดีพี่น้อง อยู่กลางป่าคือเก่าค่ะ มื้อนี้เข้าเซเว่นเด้อพี่น้อง เข้ามาได้สักพักแล้วล่ะ
นี่ เอานี่ ของแถม
หัวตะมาเด้อพี่น้อง เพิ่งสิมาได้เสียพี่น้องเบิ่ง พ้อเห็ดเผิ้งดอกใหญ่ๆ โอ้ เพิ่น นี่พี่น้อง
สภาพโอเคบ่ล่ะ
สภาพจักโอเคบ่โอเค เฮาก็ต้องเบิ่งไงขึ้นซะก่อน โอ้ คุณ สภาพโอเค พี่น้อง แข็งดี เบิ่งต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวเห็นสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ พ้อเห็ดไข่ใหญ่พี่น้อง ดอกบักเอฟๆ เลย ดอกงามๆ เลย โอ้ย เป็นไงจะมาดอกสมบูรณ์คักแน่หาย ควรนะพี่น้อง ลุ้นต่อไปจ้า พ้อเห็ดเผิ้งสองดอกพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง พ่อบ้านเอิ้น จักว่าพ้อเห็ดหยัง เดี๋ยวสิได้ไปอยู่ สภาพใส่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง ถืกฝน ดอกนี้เด้ รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปลุ้น ไปเบิ่งนำพ่อบ้านพี่น้อง พุ้น พุ้นพี่น้อง พ่อบ้านเอิ้น ว่าเห็นเห็ดว่าซั่น ไปเบิ่งแล้วพ้อเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าเด้อพี่น้อง แซ่ พี่น้อง ว้าว
สองดอกใหญ่ๆ
โอ้ พี่น้อง เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่ง เฮ้ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดยักษ์ เห็ดยักษ์ พี่น้อง เห็ดยักษ์ สองดอกเลย นี่ เอ้ย พี่น้องพี่ เอ้ย สองดอกเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พุ้นอ้าย พุ้นดอกหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ดอกหนึ่งพุ้น แหม นู่นนู่น นู่นนู่น นู่นนู่นนู่น นั่นพ่อบ้าน หยิบมา หยิบมา นี่ นี่ดอกหนึ่ง
กันยังว่าดอกใกล้กัน
อันนี้ดอกตูมละอ่อนพี่น้อง โอ้ย ย่านคลิปยาวเด้ อ่ะ นี่พี่น้อง อุ้ย นี่ เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เดี๋ยวตาใสๆ ระบาดนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาอีกจ้า เดี๋ยวหาอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาซอยกันนะ พ้อบ่ พ้อหยังบ่ พ้อหยังบ่พี่น้อง นี่พ้อหยังบ่นี่ ในป่านี่เห็นหยังบ่ โอ้ย เห็ดไข่เต็มตา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้สิยาวแล้ว เต็มตาแล้วพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องคลิปนี้ สวัสดีค่ะ